เอ่อ ก็เดี๋ยวงั้นก่อนจะจากกัน เดี๋ยวเราให้ดูก่อน setting แล้วกันนะครับ ใน setting เกมนี้มีอยู่ประมาณเอ่อค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำว่าจะให้ทุกคนน่ะทำตามผมนะครับ ก็คือไอ้เฮียเนี่ย เอาออกไปนะครับ แม่งโคตรรกๆเลยนะครับ อันเนี้ยเอาเอาเป็นศูนย์ไปนะครับ แล้วก็พวกเนี้ย แล้วแต่แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหน แต่ผมแนะนำว่าพวกนี้อ่ะปรับพวก Terrain Quality เนี้ยปรับให้เป็น low ดีกว่านะ เพราะว่าคือมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก หรือว่าพวก Undergrow อย่างเงี้ยปรับให้เป็น low ดีกว่านะครับ แล้วก็มี Post Quality นี่คือภาพสวยนะครับ Effect นี่ปรับเป็น High พอนะครับ น่าจะพอ น่าจะแค่นี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ แล้วส่วนใหญ่บางอันก็ปรับเป็น High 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 คือพวกเกมนี้ใช้จริง เอ้ยเดี๋ยวผม cancel ก่อน เกมนี้ที่ใช้จริงๆก็มีพวก Lighting กับ Texture Fidelity แล้วก็ Effect เนี่ยแหละครับ ที่แบบทำให้ภาพสวยขึ้น ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นแค่แบบของตกแต่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะปรับอะไรกัน แล้วก็มีข้างล่างมี Advanced ครับ Dynamic Resolution Scale คืออะไร Dynamic Resolution Scale คือ สมมติว่าถ้าเกิดการ์ดจอคุณอ่ะเอ่อรีดรีดความสามารถได้ไม่สูงอะครับ อันเนี้ยมันจะปรับ Resolution อ่ะเหมือนกับปรับความละเอียดของภาพให้อัตโนมัติเลยอ่ะ โดยที่มันจะรีดอ่ะ frame rate คุณอ่ะให้เพิ่มขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ต้องแยกเปลี่ยนก็คือ resolution อาจจะกากลงนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเล่น โฟร์ เค อย่างเงี้ยเราปรับ เอ่อ แล้วแบบอยากได้ เอฟ พี เอส สวยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต่อมาก็มีเกมนี้ support NVIDIA Reflex Low Latency นะครับ มันคืออะไร มันก็คือถ้าเกิดใครเคยเล่น Valorant มันจะเป็นเกม เอ่อ มันจะเป็นฟังก์ชันที่จะให้คู่เล่นน่ะ แบบสมมุติเรากดคลิกเมาส์ใช่ป่ะ มันจะทำให้มันกดคลิกไวขึ้นอ่ะ อันนี้จากที่ผมอ่านมาแล้วแบบทำความเข้าใจไปเร็วๆนะครับ แล้วต่อมาก็เป็น Future Frame Rendering อันนี้คนละอย่างกับ มันยังไม่กด Future Frame ผมมีหวังแล้วครับ อ่า ครับผม อันนี้ก็คนละอย่างกับ Dynamic Resolution Scale นะครับ Future Frame Rendering คืออะไร Future Frame Rendering ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันจะใช้เอ่อ เอ ไอ ของมันนะครับ มันจะใช้ เอ ไอ ของมันเพื่อประมวลผลภาพในอนาคต ความหมายก็คือสมมติว่าเราอยากจะให้ภาพสวยอ่ะ มันจะประมวลผลให้ มันจะประมวลผลให้ไวขึ้น แต่สิ่งที่มันก็มีสิ่งที่แลกมา โดยที่สิ่งที่แลกมาก็คือ มันจะทำให้ input lag เพิ่มขึ้น input lag คืออะไรก็เวลาเรากดยิงกดคลิกเมาส์อะครับ กว่ากระสุนจะออกก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ VSync ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ High Fidelity Object Amount นี่ก็คือในเกมอ่ะมันจะมีพวกเอ่อพวกเศษซากหินใช่ไหมพวกใบไม้หรือว่าพวกแบบเม็ดน้ำหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือปรับเพื่อให้เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าปรับให้น้อยลงนะครับ แล้วก็มี H U D General นะครับ ก็พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มี Crosshair ก็คือเป้านะครับ แล้วก็มี Minimap เอช ยู ดี Icon นี่ก็เหมือนเดิมเคลียร์ๆนะครับ แล้วก็มี Sound เกมนี้ เฟรมมันจะเพิ่มขึ้นแต่ input lag เพิ่ม <laughs> ครับคุณทาคิน <laughs> ก็เกมเนี้ย Speaker Configuration นะมันรองรับ ผมเพิ่งรู้นะเว้ย มันมันรองรับ Pro G ห้าสิบ เอ็ม เอ็ม ด้วยอะไม่รู้คืออะไรนะครับ น่าจะเป็นของ Logitech แล้วก็มี Logitech Astro อี คิว อันหนึ่งนะครับ เหลือเชื่อนะครับ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นชื่อเฉยๆก็ไม่ต้องข้ามไป ข้ามไปอ๋ออย่าลืมปิดนี้ด้วยนะครับ ข้าม อ่านี่นี่นี่อันนี้สำคัญ เออเวลาเกมเนี้ย เราเวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะมีสองโหมด ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นี้ดิแป๊บนึงอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะครับ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นี่นะ อ่านี่นี่นี่ คือเกมเนี้ยเวลาวิ่งมันจะมีสองโหมดเว้ย มันจะมีโหมดที่เอาปืนแบบพาดมันปืนแบบเดินถือครับสองมือ แล้วก็โหมดที่แบบเอาปืนพาดบ่าเพื่อวิ่งเร็วขึ้น คือผมแนะนำว่าเอาปืนพาดบ่าเอาปืนพาดบ่าเพื่อวิ่งเร็วขึ้นดีกว่านะครับ คือปกติอ่ะคนอ่ะที่ใช้คือต้องกด shift สองที แต่ถ้าเกิดเราเปิดเปลี่ยนเนี้ยเป็นไอเนี้ยมันจะเป็นกดกด shift ทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับ off ไปนะครับ แล้วก็มีเกมเนี้ย support เอ่อ Assassin's Creed นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าใครเคยเล่นพวกตระกูล เอ ซี อ่ะ เวลาเรากดวิ่งอ่ะ มันจะ auto walk ให้นะครับ เกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ควรปรับเป็น on นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ก็ on เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ที่แบบผมคิดว่าน่าจะควรปรับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะแล้วแต่คนชอบเลยครับ ว่ายังไง อย่างเช่นคลิกขวาซูมค้าง หรือคลิกขวาแล้วก็แบบกดเพื่อซูมอะไรประมาณนี้ครับ